สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObovePaw นะครับ วันนี้เรามาเล่น ไม่ได้มาเล่นหรอก อันนี้เป็นไฮไลท์ Lucian Noxus นะครับ Lucian ตีทะลุนั่นเอง ถึงจะพูดว่าไฮไลท์แต่ที่จริงก็ทั้งเกมเลยนะ แค่นี้ลงไปครับ Lucian แล้วเซนน่าเราก็ขึ้นมือแล้วนะ ก็โคตรแจ่มเลย เราเจอกับ deck เซตควีนนะ ตีหน้าไปดี จบ turn จั่วไพ่แล้วเสร็จมาครับเซนน่าเลย
You're
เอ๊ต้องเลือกแล้วจะฆ่าใคร เอ้ยต้องเลือกแล้วว่าจะตีไหม ถ้าตีนี่เซนน่าบล็อกอย่างเดียวเลย Lucian level up แน่นอนนะครับ คิดหนักคิดหนัก คิดคิดเร็ว <laughs> อ่าร้องไห้ เอาสั่งตีด้วยครับ เอาลาก่อนแล้วเซนน่า Lucian ขออัพเวลไว้ แยกจากกันและรวมใหม่เป็นปิ้วปิ้ว ทีมสองแอป ว้าว ต้องขอบคุณเขาเลยนะเนี่ย level up แล้ว เท่านี้เราก็เป็นสุดยอดแล้วครับ นี่ Lucian จะไม่ตายง่ายๆละ แต่เขาก็ได้ยก Lucian นะ ค่าได้ห้าเลยนะ เสีย mana เยอะจริงๆเลย เราสั่งตีเลยนะ ถ้าถ้าเขากันก็ เสร็จตาย เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่น่ากัน เออ มีเสียงเกม แอล แอล ด้วยนะ เล่น เล่นสองอย่างพร้อมกัน <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงเกมด้วย อุ้ย เรามีโอเวอร์เวมมา ทางนี้ปล่อยไปเลยก็ยังได้นะจริง แต่ว่าก็สักนิดสักหน่อย กันสักหน่อยครับ มีเสียงเกมด้วย ขอโทษด้วย <laughs> เสร็จ level up ไปแล้วครับ แต่ว่าเราลง Lucian ได้แล้วก็มีตีทะลุอีก ลงหมีไปก่อนนะ ลองเชิง อืม เพิ่มหนึ่งให้กับบนมือ แล้วก็ไปแล้วครับ Lucian ตี double โอ้เสียงแอดจริงนี่อย่างรัวเลย ใช่แอดหรือเปล่า อาคารินี่นะ มาแล้วแอดอาคาริกับอะไรไม่รู้เพลินนะครับ มา คิดอยู่ว่าลงดีไหม แต่ว่า ตีเลยก็ไม่เลวอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลย ก็เลยกดไลค์ไปหนึ่งที ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ ที่จริงตัดต่ออยู่แล้ววางขั้นไว้นะเนี่ย เจอพอดีอัดเสียงอยู่เลย มาแล้ว ที่นานไม่ใช่อะไรนะ คือเล่น L อยู่ <laughs> สับจอพับไปมาอยู่เนี่ย เป็นไปตามแผน แค่นี้ก็ใส่ตีทะลุได้แล้ว เจ็บเจ็บ โคตรเจ็บอะ ยิ่งเอาตัวหนึ่งมากันนี่คิดผิดมาก เขาคงไม่รู้หรอกว่าเรามีอะไร <laughs> อันนี้ก็พับจอไปเล่น L อยู่นะเนี่ย ที่จริงเล่น L จนไม่รู้ว่าจบยังไงอะ พับจอกลับมาอีกทีคือชนะแล้วก็งง เอ๊ะ ชนะได้ไงวะ <laughs> ไปอัด รีเพย์มาแล้วก็ได้อย่างนี้มา <laughs> นี่ครับตีแบบ อืม แบบเจ็บๆ จบจบ gg เลยครับ จริงๆไม่ได้จะอัดนะ ที่จริงคืออยากรู้ว่าจบยังไงเนี่ย ทำไมอยู่ๆก็ชนะ